ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะกับช่องมายูและหนูอิง บ๊ายบาย มายูและหนูอิง
สวัสดีค่ะอิงค่ะ
สวัสดีค่ะมายูค่ะ วันนี้ก็จะอิงจะมาทำนี่ ปิ้ง ซูชิหรือเปล่าเจอิง
ขั้นตอนเยอะนะ
ซูชิอยากกินอันนี้เจอิงอยากกินปลาหมึก
จะได้อยากกินแพนด้า
แพนด้าน่ารักมั้ง และสรุปไม่น่ารักเพราะว่าเราทำไม่น่ารักใช่เลย
ออกมาแล้วค่ะ
มีการให้ดู มีจับให้เจอิง ถ้าใช้กรรไกรจะต้องระวังด้วยนะคะ อาเจงเอา มีผงสีฟ้า
อู้มันมีตาแล้ว
ผงสีส้มมาเป็นเส้นเพราะมันมีลายเส้นอยู่ผงสีเขียวกับผงสีเหลืองผงสีน้ำตาลกับผงสีแดงแล้วก็ ผงสีเทาค่ะ แล้วก็มีถุงอีกแล้ว
นี่เดี๋ยวเราจับลงมา
เดี๋ยวให้เจอิงตัด นี่คือที่ใส่น้ำอีกแล้วมีที่ใส่น้ำ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันก่อนนะ
ปิ้ง ผงสีเขียว
ต่อไป
ใส่บรอกโคลีเปล่า
ใส่ผงสีเขียวลงช่องบรอกโคลีค่ะ ต้องใส่น้ำก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเขาตัดอันนี้ให้ก็เลย
สองสาม
ปิ้ง เจอิงไหนอยู่ที่
เจ๊กลัวมันหกอ่ะ
เคอรี่ ใส่ผงค่ะที่เราตัด จริงต้องใช้ช้อนแต่มันมีต้องไว้ให้แต่
เลย
เจอิงต่อไปใส่ผงอะไรคะ
ต่อไปค่ะ ต่อไปใส่ผงสีเหลือง
เหลือง นี่ ใส่ช่องอะไรคะ
ใส่ช่องนี้ค่ะ ได้แล้ว ไม่ชอบนะได้นะ
ต่อไปเราเริ่มใส่ผงกันเลย ดูทางนู้นก่อน ต่อไปสีเหลืองดูวิธีการทำแล้วต่อไป ผงอะไร
สีแดงใส่ปลาหมึก
ปลาหมึกใส่น้ำกันเลยค่ะ
เอาหน่อย มา เดี๋ยวหนูช่วยนิดนึง
โอเคต่อไป สีนี่กันเลย
สีฟ้าเหรอ
เดี๋ยวตัดก่อนนะ
โอเคต่อไปสีฟ้า2ช้อนค่ะเทใส่อันนี้นะคะ
ต่อไปใส่ผง
ต่อไปนะคะเราก็ต้องใส่
เดี๋ยวให้จริง แต่ครั้งนี้จริงกินให้
ดูคนดู
โหผงแบบผงมันเยอะมากเลยอ่ะ
เจ๊ใสเคยบอกว่าน้ำมันจะอยู่ด้านใน อันนี้ เราก็ต้องบีอันนี้ออกมาอย่างนี้
เอาไปใส่ผงสีดำค่ะ
โอเค เดี๋ยวใส่ในนี้นะคะ
นี่ไง
ไม่
ใช่
มันเหมือนเมล็ดอะไรเมล็ดปลูกข้าว น้อย
จุปั้นวงกลมนะ
เราเอาอันนี้ ปั้นวงกลมชุบไอ้นั่นก็ได้ นี่ยูเราต้องเก็บเอาไว้เยอะๆนะ ก็น่ารัก
เอามาวางเลย
ยูโอน่ะ ซาร่า
จึงเพิ่มผงตรงปลาให้หน่อย นักเก็ตผมสีนี้ใช่ปะ
เรานะคะจะใส่อันนี้นะคะเข้ามาในนี้
ใส่น้ำก่อน
สองช้อนสองช้อน
น้ำกินนั้นเนี่ย
สองช้อนสองช้อน
ต่อไปเด็กจึงเชิญ
นักเก็ตนักเก็ตนักเก็ต
จึงรูดนะ
ตักมาเยอะๆสิ
ได้
แต่นิดเดียว
ใช่โอเคค่ะเรานะคะก็บีบเป็นเส้นนะ น้ำเปล่า ค่ะ
คน ต่อไป
คนละนิดคนละหน่อย
ปั้นเลยปั้นเลย
ปั้น
ผ่าน
นักเก็ต
บรอกโคลียังอยู่
อ๋อลืมไปเลย
ต่อไปทำอะไรครับ
ตอนนะคะจะเอาบรอกโคลีทั้งหมดแล้วก็อันนี้ทั้งหมดแล้วก็ทุกอย่างทั้งหมดออกมานะคะ หั่นอันนี้ได้ปะ
มันต้องม้วนต้องม้วน
ต้องม้วนอย่างเงี้ยเจอิง
ไหนอ่ะ
ใช่มันเหมือนไข่หวาน
หนูก็นึกว่าไข่หวานหนูเลยจะตัดครึ่งแบ่งกับมาอยู่
เดี๋ยวค่อยมาแบ่งข้างนอกก็ได้
อ่ะยูม้วน
แต่มัน jelly มากอะ
ใช่ไหม
เธอทำ
อย่างนี้อย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องม้วน
ไม่ต้องม้วนวางไว้เลย <laughs> มาเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะหนูจะชิมนักเก็ตก่อน
เราชิมอันนี้ก่อน
เปรี้ยวๆอ่ะนักเก็ตไทย
ขอให้อร่อยเถอะ
แต่มันอร่อยมากเลยนะยู อร่อย ยูอยากกินปลาหมึกใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวจะได้กินบรอกโคลี อร่อยอร่อยอร่อย
หวานอ่ะ ไข่หวานหวาน
ต่อไปนะคะหนูจะมากินอันนี้นะคะ
อันนี้อร่อย
อร่อย
ต่อไปเราจะกินเส้นกัน
ใช่ค่ะ อร่อย
วันนี้เรามาทำซูชิ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กับช่องมายูและหนูอิง บ๊ายบาย ขอตัวไปลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย